พอรถมาแล้ว
เจ๊มอย
มอ
เขาก็ส่งมา เพราะตอนนี้ผมว่าไปที่ตลาด ยังไงกลับยังไง เดี๋ยวให้น้องมันเป็นคนทำ นะ ได้ยังไงอะไรยังไง อธิบาย
หรือเด็กนี่พาลงขึ้นไปเลย
เดี๋ยวมาช่วยพี่ได้เป็นพระเจ้าสองสามคน
ลมพัด
นายช่วยพูดหน่อยครับเกี่ยวกับกรณีนี้ครับ
ครับจากกรณีนี้นะครับ จากที่ปรากฏตามข่าวทางสื่อสารมวลชนนะครับ แล้วก็ทางโซเชียลนะครับ จาก เจ๊ม้อยนะครับ แล้วก็มาช่องสามนะครับ ซึ่ง มีเด็กแว้นนะครับขับขี่นอนขับขี่นะครับ ลักษณะที่ขับรถไม่คำนึงความปลอดภัยนะครับ ความเดือดร้อนของผู้อื่นนะครับขับประมาทหวาดเสียวนะครับ ซึ่งก็ เกิดเหตุที่พัทยาเป็นครั้งที่สองแล้วครับ เราก็ จะติดตามจับตัวนะครับ จนจับตัวได้นะครับ เพราะว่าเป็นเด็ก แค่เพียงอายุ 15 ปีนะครับ แค่นั้นเองนะครับ โดยที่ว่าแอบเอารถแม่มานะครับ เราก็ เรียกผู้ปกครองนะครับ มาทำทันบนนะครับ ทันบนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีในหลายข้อหานะครับ ตั้งแต่ข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวนะครับ ขับรถในลักษณะผิดปกติวิสัยนะครับ คือนอนขี่นะครับ แล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ต้องส่งฟ้องศาล นะครับ แล้วก็ทั้งไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ ก็คงฝากไปถึง พวกเด็กแว้นนะครับ ซึ่งมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับตำรวจจับทุกรายนะครับ จับทุกรายดำเนินคดี แล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยจะถูกริบนะครับเพราะจะฟ้องศาล ให้ทำการริบรถจักรยานยนต์ทุกรายนะครับ เหมือนทุกเคสที่ผ่านมานะครับ ที่เราจับได้นะครับ โดยเฉพาะที่ขับรถ ในลักษณะที่ก่อความเดือดร้อนนะครับ และไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ครับ
นะครับ ก็ฟ้องริบรถทุกรายนะครับ นอกจากรถจะถูก ยึดถูกริบแล้วนะครับ ท่าน พ่อแม่ก็ยังต้องถูกมาทำบุญนะครับ ทำบุญไว้ด้วยนะครับ ก็เดือดร้อนไป หลายเรื่องนะพ่อแม่ก็ผิดอีกครับยินยอมให้บุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่มาขับรถก็ผิดอีกนะก็ ฝากเตือนไว้ครับอย่ามีพฤติกรรมลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าตำรวจเอาจริงทุกรายนะครับโดยเฉพาะตำรวจชลบุรีครับ ครับขอบคุณครับ